สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ จะพามา ล้างแอร์นะครับ แบบ ง่ายๆนะครับ อ่า ด้วยวันนี้เราจะใช้เป็น แบบกระป๋องอย่างนี้นะครับ อ่า เป็นสเปรย์โฟมนะครับสำหรับ ล้างแอร์นะครับ ก็ถ้ารถเพื่อนๆท่านไหนมีกลิ่นเหม็นอับหรือว่าแอร์ไม่ค่อยเย็นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลอง test กัน ภายในกระป๋องนะครับเขาก็เขียนว่าอะไรเนี่ย มีสายสายพ่นมาให้ด้วยนะครับ อ๋อ นี่ไง วางไว้ก่อน เขาก็จะมีสายมาให้อย่างนี้นะครับ อ่า ผมขอวางไว้ก่อน แล้วเราก็เอาสาย ต่อเข้ากับหัวของ กระป๋องสเปรย์นะครับ เดี๋ยวผมหาฝั่งก่อน อ่า น่าจะเป็นฝั่งนี้ เพราะว่า ฝั่งฝั่งนี้มันเป็นเหมือน หัวที่สำหรับพ่นฟองนะครับ อ่า แล้วก็ต่อแป๊บ ต่อเข้าไปอย่างนี้นะครับ ให้แน่นๆนะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ เป็นอย่างนี้ แล้วเราก็เอาสอดเข้าไปตามช่องแอร์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ จะถอด อ่า ช่วงตรงนี้ออกนะครับ เพื่อจะให้ มองเห็นช่องชัดๆนะครับ เราจะได้สอดเข้าไปได้ลึกๆนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกเนี่ยก็เอาสอดเข้าไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องถอดแบบผมก็ได้นะครับ แล้วเราก็ฉีดลงไปเลย อย่างเงี้ยครับ แล้วโฟมมันก็จะวิ่งลงไป อ่า เดี๋ยวฉีดให้ดูข้างบนนะครับ อ่า โฟมก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ อ่า ประมาณนี้ ก็จะเป็นโฟมข้างในอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า พวกฝุ่นพวกอะไรเนี่ยมันก็จะหลุดไปกับ ฟองทำความสะอาดพวกนี้นะครับ แล้วมันก็จะไหลออกไปเองนะครับ ผมถอดถอดให้เห็นชัดๆนี่นะครับ ตรงที่มันยังมีฝุ่นอยู่ก็จะอย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นเป็นคราบฝุ่นเยอะเลยนะครับ เพราะว่ารถที่ใช้มานานมันก็อาจจะ มีเยอะบ้างครับ แล้วถ้ายิ่งชอบเปิดกระจกบ่อยๆนะครับ เวลาขับหรือว่า เปิดกระจกรถทิ้งไว้อะไรเงี้ยครับ เวลาตักลงตักแดด เราชอบเปิดแง้มกระจกไว้ครับ ฝุ่นมันก็จะเข้ามาเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แต่ผมก็จะทำให้หมดทั้ง สองฝั่งซ้ายขวาเลยครับ อ่า ขออนุญาตทำแป๊บ นี่นะครับ ถ้าถ้าไม่สะดวกถอดก็ ถ้าไม่สะดวกถอดก็ฉีดเข้าไปอย่างนี้เลยครับ อ่า เราก็ไล่ไล่เลยครับ ตั้งแต่ ข้างล่างแล้วก็ยันข้างบน เพื่อให้กลิ่นอับหายไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อ่า นี่นะครับ ก็อย่างนี้เลยนะครับ ฉีดให้ทั่วๆอย่างนี้ครับ แล้วก็หลังจากที่ฉีดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาใช้งานนะครับ ระหว่างนี้นะครับ ผมก็ขอเวลาประกอบแป๊บนึงหลังจากที่ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ทิ้งไว้นะครับ ทิ้งไว้สักนั่นแหละ อย่างที่บอกนะครับ ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ให้มันทำปฏิกิริยานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับ มันก็จะไหลออกมาอย่างนี้นะครับ อ่าเราก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับ อ่า แล้วก็รอ อ่า จังหวะนี้ผมก็จะประกอบรอนะครับเอาละครับ แล้วตอนนี้ก็ผ่านไปเป็นเวลา ห้า ชั่วโมงแล้วนะครับ สำหรับการพักไว้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาลองสตาร์ทดูครับ อันนี้ยังไม่ได้เปิดแอร์ เปิดพัดลมก่อน อืม จะต้องทำความสะอาดตัวนี้ด้วย <laughs> ยังไม่ได้ทำกลิ่นที่ออกมาก็จะเป็นกลิ่นตามกระป๋องสเปรย์เลยนะครับ มันเป็นกลิ่นคล้ายๆเลมอนเลมอนนะครับ ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่ากลิ่นเหม็นอับหายไปแล้วนะครับ ก็เป็นมีแต่กลิ่นมันจะสดชื่นหน่อย เดี๋ยวเราไปลองเปิดแอร์กันดูครับ ก็ ถ้าจอดอยู่กับที่อย่างนี้มันก็อาจจะยัง ไม่ค่อยรู้ผลมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า รถรุ่นนี้มันถ้าจอดอยู่นิ่งๆมันจะไม่ค่อยเย็นนะครับ ต้อง ต้องขับอะมันถึงจะ มีความเย็นนะครับ ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นทุกคันหรือเปล่านะครับ ก็ ของผมนี่เป็น Avanza นะครับ ตัวเก่านะครับ ประมาณปี สองพันเก้า ปี สองพันสิบอะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองไปวิ่งดูครับ อ่านะครับ ก็หลังจากที่ไป test มานะครับ ก็รู้สึกว่า อ่าเน้นไปทาง กลิ่นอับมากกว่าครับ กลิ่นอับก็คือแบบหายไปหมดเลยครับ ก็เป็น กลิ่นของน้ำยาแทนนะครับ ตอนนี้ ก็แต่ว่า ตู้หลังนะครับ แอร์ตู้หลังของผมก็ เย็นขึ้นกว่าเดิมนะครับ ผมได้ทำการ ฉีดทั้ง ตู้หน้าแล้วก็ตู้หลังนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ได้ถ่ายตู้หลังให้ดูนะครับ ก็ ก็มีความเย็นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ